นิยายเรื่อง Baby I Love You เดือนละแสน แฟนหลอกๆ ตอนที่ 19 ไม่มีทาง ทำไมผมต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ทำ ไอตวาดลั่น จนโซล่าต้องเอื้อมมือลูบแขนเขาให้เบาลง พอเถอะคุณไอซ์ที่คุณจะให้รางวัลฉันน่ะ ฉันไม่เอาแล้ว ขอแลกกับการให้เธอได้พักอยู่ที่นี่นะคะ สงสารเด็กในท้อง แค่เขาเกิดมามีแม่แย่ๆแบบนี้ก็มากเกินพอแล้ว อย่าให้ถึงกับเร่ร่อนเลย ขอบใจนะ งั้นฉันขอนอนที่นี่แล้วกัน เด็กในท้องต้องการอยู่กับพ่อนะคะไอซ์ ทิปเชิดใส่โซล่าก่อนหันมาจับมือไอซ์แต่ชายหนุ่มสะบัดมือออก ก็ได้ แต่คุณต้องอยู่ในฐานะผู้อาศัย ไม่มีความเกี่ยวข้องกับผม เรือนแก้วด้านหลังไม่ใช่บ้านหลังนี้ ผมจะอยู่กับแฟนผมเท่านั้น ไอหยิบมือถือออกมาโทรหาพี เชิญผู้จัดการจัดที่พักเรือนแก้วให้แขกผมด้วยครับ ขอบคุณมากครับ ไอซ์คุณจะใจร้ายกับฉันไปถึงไหน ทิพอ้อนวอน นี่มันก็มากเกินไปแล้วสำหรับคุณทิพย์เชิญ คงไปถูกนะ อย่าให้ผมต้องเรียกคนงานมาลากคุณไป ก็ได้ค่ะ ทิพลากกระเป๋าของตัวเองเดินลงบันได มองจิกไปทางโซล่าที่ยืนพิงตู้มองตาม ก่อนจะหันมองไอซ์ที่ค่อยๆนั่งลงบนเตียง กุมขมับหลับตานิ่งเงียบ โซล่ามองอากาศที่สดใส ผิดกับสิ่งที่เจออยู่โดยสิ้นเชิง เธอก้าวขาลงมานั่งลงข้างๆเขา ก่อนจับแขนพลางเอียงหน้ามอง คุณไอซ์ฉันไม่โกรธคุณ ฉันเข้าใจคุณ ถ้าคุณอยากร้องไห้อ่ะ ตรงนี้ว่างเสมอ โซล่าฉีกยิ้มตบหน้าอกตัวเองเบาๆบอกไอซ์ เขาค่อยๆอมยิ้ม ก่อนจะกอดเธอเอาหน้าซบไหล่เธอ โซล่ายกมือลูบผมไอซ์แล้วเลื่อนมืออีกข้างตบหลังเขาเบาๆ โธ่ คนดีของฉัน โซล่ายิ้มแห้งๆ บทคุณจะรั้นก็ค้านซะหัวชนฝา นี่คุณดื้อกว่าฉันอีกนะ ไม่ต้องกังวล ฉันจะอยู่ข้างคุณเสมอ รับรองไม่ไปไหน หากคุณไม่เอ่ยปากไล่ฉัน เพื่ออะไร ไอ้ผละออกมองหน้าเธอที่ขมวดคิ้วคิด เงิน ไร่ แล้วก็เรา คติเธอนี่แค่นี้จริงๆ แค่นี้พอแล้ว โซล่าฉีกยิ้มกว้างมองหน้าเขา คืนนี้แต่งตัวสวยๆนะ ฉันจะให้รางวัลเธอ คำไหนคำนั้น ไอ้ลูบแก้มที่เป็นรอยฟกช้ำ แต่ฉันบอกว่าไม่เอาแล้วนะ ถ้าให้ก็ดี งั้นก็ไปอาบน้ำแต่งตัว นี่ก็ใกล้ค่ำแล้ว กว่าจะแต่งตัวเสร็จก็ใกล้เวลาพอดี ไปเถอะ ไอพาโซล่าลุกขึ้นเดินไปส่งที่ห้องน้ำ ก่อนจะเดินกลับมาที่นั่งระเบียงมองพระอาทิตย์ที่เริ่มจะคล้อยตกดิน Baby I love you ได้ยินไหมคนดี ขอให้คืนนี้ได้กอดเธอไว้ สวัสดีครับ บอสยายทิพย์ไปถึงหรือยัง มาแล้ว อย่าบอกนะว่าทิพย์แวะไปบริษัทมาก่อน ใช่ ถูกต้อง แม่นั่นอาละวาดแหลกกันกับผีบ้า ระวังตัวด้วยนะ กลับมาคราวนี้เธอต้องมีอะไรบางอย่างแน่ๆ รู้สึกมีลางสังหรณ์แปลกๆเธอกลับมาเล่นหนักกว่าเก่า ไม่เป็นไรหรอก ฝากดูบริษัทก่อนแล้วกัน กว่าจะลงไปอีกนาน ประธานกลับมาหรือยัง มาแล้ว งานแค่นี้แหละ ดูแลตัวเองด้วย ขอบใจดา ไอซ์วางสาย สีหน้าเหนื่อยหน่าย ก่อนที่โซล่าจะยืนหมุนตัวโชว์ชุดที่เธอสวมใส่ เธอสะบัดผมฉีกยิ้มมองไอซ์ที่มองเธอด้วยรอยยิ้ม เอ๊ะ กลิ่นอะไรตู่ๆเน่าแถวนี้นะ โซล่าก้าวเข้ามานั่งลงข้างๆไอซ์ทันที ทำชายหนุ่มตั้งตัวไม่ถูก กระเถิบถอยห่าง จมูกเธอฟุดฟิตดมกลิ่นรอบตัวเขาที่เบี่ยงหลบ ทำอะไรของเธอ ไอซ์บีบจมูกโซล่าเชิงหยอกล้อ คุณไม่อาบน้ำหรือไง ฉันสวยแล้ว คุณก็กรุณาให้เกียรติหล่อกับฉันด้วยนะ โซล่าปัดมือไอซ์ออกจากจมูกเธอ ไม่อาบ อี เน่า คุณนี่มันจริงๆเลย โสโครก โซล่าดีดตัวออกห่าง ว่าไงนะ กล่าวว่าฉันใช่ไหมเด็กกระโปโล ไอยกมือเขกหัวโซล่าที่หลบไม่ทันทำหน้าบูด ก็จริงไหมล่ะ คนอะไรหน้าตาก็ดีดี แต่เน่าชะมัด ยี โซล่าอุดจมูกวิ่งลงบันได ไออ้าปากจะเรียก แต่ก็ค้างไว้ พอเรียกไม่ทัน ก้มหน้าดึงเสื้อมาดมก่อนเลิกคิ้ว ไม่เหม็นสักหน่อย ออกจะหอมเด็กน้อยเอ้ย เขาพึมพำลุกขึ้น เดินไปเข้าห้องน้ำพร้อมหยิบชุดไปเปลี่ยน โซล่าเดินใส่รองเท้าแตะดูรอบไร่ในยามค่ำคืน อากาศเย็นสบายทำให้หลุดฉีกยิ้ม สูดกลิ่นอายอย่างสดชื่น นานวันยิ่งใกล้กัน หัวใจเริ่มหวั่นไหว เฮ้ย ดูเหมือนฉันจะชอบที่นี่แล้วสิ โซล่ากวาดสายตามองรอบๆอย่างชื่นชม พลางหลับตาพริ้ม ก่อนที่ไอซ์จะเดินลงมาคว้ามือเธอ จูงเข้าไปในไร่ โซล่าขมวดคิ้วมองเขา จะไปไหนคุณไอซ์ รับรองเธอต้องชอบแน่ๆ ไอซ์จูงมือโซล่ามาที่ท้ายไร่ เขาจับตัวเธอมายืนพิงรั้วสีขาว ก่อนจะอ้อมหลังมาปิดตาเธอช้าๆ โซล่าจับมือเขาเบาๆ ปิดทำไม 1 2 3 ดูข้างหน้าสิ ไอซ์ลดมือลง เปิดตาโซล่าแล้วหมุนตัวเธอไปทางต้นไม้ใหญ่ ทำเธอตาค้าง ยิ้มกว้างหันมองหน้าไอซ์ที่ยืนกอดอกพิงรั้วมองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว โซล่าเดินไปที่ต้นไม้ ไล่คว้าหิ่งห้อยที่บินวนรอบตัวเธอ สวยมากเลย คุณไอซ์ดูนี่สิ เธอตะปบหิ่งห้อยไว้ในมือสองข้างที่กุมไว้ เดินมายืนตรงหน้าไอซ์ก่อนเปิดมือเธอออก มองหิ่งห้อยที่นอนนิ่งอยู่บนฝ่ามือ มันตายแล้วเธอฆ่ามัน ฮะ ไม่นะ ฉันไม่ได้ตั้งใจ โซล่ายื่นหน้าเป่าก้นหิ่งห้อยที่บินหนี ก่อนหันมาจ้องไอซ์ที่หัวเราะชอบอกชอบใจ คุณแกล้งฉันเหรอ ใช่ มีปัญหาอะไรเด็กกะโปโล ไอเลิกคิ้วจับมือโซล่าดึงเข้ามาหาตัวเอง จนเธอเซเข้ามาชนอกเขา แล้วมองตาปริบๆ